ท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 95.5 เมกะเฮิรตซ์จากอาคารที่ทำการหมู่ที่ 6 ถนนคลองขุดนาแคตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูล ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวเด่นประเด็น IOC ค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังรายการ ข่าวเด่นประเด็น IOC
ช่วงแรกของรายการค่ะคุณผู้ฟังไปดูการเคาะร่างพระราชกฤษฎีกาของการประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะโดยนางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่าคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบและอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกา2ฉบับก็คือร่างพรก.โครงการอนุรักษ์และดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติภายในอุทยานแห่งชาติพุทธศักราชและร่างพรก.กำหนดโครงการอนุรักษ์และดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าพุทธศักราชนะคะซึ่งในส่วนนี้ก็ตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการเสนอไปนะคะเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ไม่มีที่ดินทำกินและให้มีที่อยู่อาศัยหรือว่าทำกินในพื้นที่ดังกล่าวได้และทำกินได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้มีประสิทธิภาพด้วยนะคะคุณผู้ฟังซึ่งขั้นต่อไปนะคะจะส่งให้ทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาเพื่อดำเนินการค่ะซึ่งในส่วนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีพื้นที่7อุทยานแห่งชาติที่ไหนบ้างแล้ว7เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าที่ไหนบ้างนะคะไปดูพื้นที่โครงการใน7เขตอุทยานแห่งชาติกันก่อนนะคะก็มีอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏอุทยานแห่งชาติเขา15ชั้นจังหวัดจันทบุรีอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์จังหวัดกาญจนบุรีอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่จังหวัดอุตรดิตถ์อุทยานแห่งชาติตาดหมอกและอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะรวมถึงอุทยานแห่งชาติลานสางจังหวัดตากค่ะ ส่วนพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่านะคะมีที่ไหนกันบ้างมีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลจังหวัดพิษณุโลกเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอจังหวัดเชียงรายเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำประทุนและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานี เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูผาแดงจังหวัดเพชรบูรณ์และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลำน้ำน่านฝั่งขวาจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะคุณผู้ฟังซึ่งในส่วนนี้นะคะประชาชนที่ได้รับประโยชน์ในสิทธิอาศัยและก็ทำกินในเขตดังกล่าวนะคะก็คือจะต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยหรือว่าได้ยื่นคำร้องขอสัญชาติไทยและอยู่ระหว่างการพิจารณาของพนักงานเจ้าหน้าที่ต้องเป็นผู้ที่ไม่มีที่ดินทำกินและก็ได้อยู่อาศัยหรือทำกินในเขตดังกล่าวภายในกรอบเวลามติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2541 นั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาของรายการข่าวเด่นประเด็น IOC กับดิฉันอ้อมอมรรัตน์จันทร์พริมทีมงานสวทสตูลต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะกลับมาพบกันในวันอาทิตย์หน้าเวลาเดิมสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพแล้วกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
ติดตามประเด็นข่าวตามนโยบายศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ศูนย์ IOC โดยฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลและบริหารประเด็นส่วนปฏิบัติการและบริหารข้อมูลข่าวสารสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ในรายการข่าวเด่นประเด็น IOC ทางสวทสตูล FM 95.5 MHz แนะนำรายการได้ที่ 074 721 535